สวัสดียามเช้าจ้า มื้อนี้ทักทายจากมุมในบ้านค่ะ มื้อนี้ก็นะคะ สร้างภาพเป็นลูกที่ดีค่ะ เก็บที่นอนหมอนมุ้งให้คุณแม่ค่ะ ทุกคนว่าเทยสร้างภาพได้ดีบ่ค่ะ การเป็นลูกที่ดีนะคะ ตื่นเช้ามาต้องเก็บที่นอนหมอนมุ้งให้คุณแม่นะคะ พับผ้าห่มค่ะ พับให้เป็นระเบียบ พับให้สวยงาม ให้สมกับที่เราเป็นลูกนะคะ ลูกสาวนะคะ เป็นแม่ผีบ้านผีเรือนค่ะ เก็บที่นอนหมอนมุ้งให้คุณแม่ค่ะ แล้วก็พับนะคะ พับสวยๆ พับให้เรียบร้อยนะคะ นี่แหละค่ะ เขาถึงบอกว่าพับให้เหมือนผ้าพับไว้ให้เรียบๆนะคะ อย่าให้ผ้ายับ <laughs> เป็นอะไรที่เลิศ เป็นอะไรที่เก๋มากเลยนะคะ พับผ้าห่มเสร็จนะคะ ก็เอาหมอนมาเรียงนะคะ เรียงเสร็จนะคะ เธอก็จะเก็บนะคะ เก็บไปไว้นะคะ ที่สำหรับเก็บนะคะ ผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้งนะคะ อ่ะ เก็บเสร็จนะคะ ก็จะมายกนะคะ ลูกคุณหนูตัวจิ๋วนะคะ ลูกคุณหนูผู้น้อยๆ ผู้น้อยๆกับพ่อพี่น้องนะคะ มายกเสียนะคะ ยกที่นอนนะคะ อันใหญ่นะคะ สองพับติดนะคะ ยกเก็บนะคะ เหมือนเบามาก ชิลมากนะคะ เธอก็ยกไปเก็บค่ะ ยกค่ะ ยก ก่อนยกปัดฝุ่นตีฝุ่นออกนิดนึงนะคะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยขอบคุณและสวัสดีค่ะ